ชมพู่ อารยาสุดฟิน คาซิ่ง ลุงศิลปินชาวฮ่องกงผู้ให้กำเนิดลาบูบูบุกชมงานอาร์ตถึงบ้าน วันที่ 15 กรกฎาคม 2567 กลายเป็นตุ๊กตาสุดฮิตไปทั้งประเทศแล้วสำหรับอาร์ตทอยชื่อดังจากค่ายป๊อปมาร์ทอย่างเจ้ามอนสเตอร์ฟันแหลมสุดน่ารัก LABUBU ลาบูบู ที่กลายเป็นอาร์ตทอย rare item ภายในชั่วข้ามคืนหลังจากที่ศิลปินชื่อดัง ระดับโลกอย่างลิซ่าลลิสาถือยกบล็อกอวดลงไอจีส่วนตัว หรือแม้กระทั่งแฟชั่นนิสต้าตัวแม่อย่างชมพู่ อารยาที่เรียกว่าเป็นแฟนอาร์ตทอยตัวยง ล่าสุดชีวิตติ่งอาร์ตทอยอย่างชมพู่ อารยาเรียกได้ว่า complete อีกรอบเมื่อผู้สร้างจักรวาลเดอะมอนสเตอร์อย่างเคซิ่งลัง คาซิ่งลุง ศิลปินชาวฮ่องกงผู้สร้างคาแรคเตอร์มอนสเตอร์สุดน่ารักอย่างลาบูบูบุกถึงบ้านชมพู่ อารยาชมของสะสมของสาวชมพู่ อารยาพร้อมทั้งวาดลาบูบูคาแรคเตอร์ให้ทั้งครอบครัวอีกด้วย โดยชมพู่ อารยาโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว @jomismaterialgirl ระบุข้อความว่านอนหลับฝันดี งานนี้เหล่าแฟนคลับรวมถึงเพื่อนๆของชมพู่ อารยาเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อารยาเป็นบุตรสาวเพียงคนเดียวของเจมส์ อัลเบิร์ต ฮาเกตกับวารีหน่อแก้วอารยาสำเร็จการศึกษาระดับอนุบาลที่โรงเรียนวิมลทิพย์ระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนการมณี ระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนบดินทร์เดชา สิงหเสนี ระดับปริญญาตรีศิลปศาสตร์บัณฑิตได้รับเกียรตินิยมอันดับ2สาขาวิชาภาษาอังกฤษจากมหาวิทยาลัยรังสิตเมื่อปีพ.ศ. 2546 อารยาเข้าสู่วงการเมื่อปีพ.ศ. 2541 ขณะอายุได้ 17 ปีจากการประกวดมิสมอเตอร์โชว์ปีเดียวกับรุจิราช่วยเกื้อต่อมาได้รับการติดต่อจากรำพาภิรมย์ภักดีผู้เขียนบทประจำบริษัทดาราวิดีโอให้มาทดสอบหน้ากล้องและต่อจากได้รับโอกาสแสดงละครกับทางช่อง 7 ตลอดมาละครเรื่องแรกที่เล่นคือเพลงพรายทางช่อง 7 แสดงร่วมกับสวิตเพชรวิเศษสิริ จากนั้นก็มีผลงานมาโดยตลอด อารยาเริ่มมีชื่อเสียงจากบทบาทแอนนี่ในละครเรื่องหมอลำซัมเมอร์ นอกจากนี้เธอยังได้เล่นละครเวทีเรื่องม่านประเพณีและพากย์เสียงไทยในภาพยนตร์เรื่องแก๊งสี่ขาข้ามป่ามาป่วนเมืองรวมถึงเป็นพิธีกรบนเวทีการประกวดและงานสำคัญต่างๆกับทางช่อง 7 เช่นเจาะโลกมายาและจมูกมดรวมถึงได้ร่วมงานกับเกียรติกิจเจริญและหัตถยาวงศ์กระจ่างและเป็นพิธีกรรายการทอล์กโชว์วาไรตี้7กะรัตร่วมกับเมธานีบูรณสิริ หลังจากนั้นเธอกลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งจากบทบาทรินรดาในละครเรื่องดาวเปื้อนดินในปีพ.ศ. 2551 เธอเซ็นสัญญากับทางช่อง 3 โดยมีผลงานที่สร้างชื่อมากที่สุดคือละครเรื่องดอกส้มสีทองในบทบาทเรยา